เฮ้ย ดูนางสิ แอบชอบน้องคนนั้นแน่นอน
ฉันรู้แล้วว่าเราจะสอบผ่านได้ยังไง นี่เธอ เธอสนิทกับครูที่สุดแล้ว ช่วยไปขโมยเฉลยข้อสอบให้ฉันหน่อยสิ
แต่ถ้าไม่แล้วก็คลิปนี้ฉันจะไปลง เฟซบุ๊ก ให้คนเห็นว่าเธอแอบชอบน้องคนนี้
คุณครู
อ้าว มาทำอะไรที่ห้องครูคะ
เปล่าๆค่ะหนูขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมทำแบบนี้คะ รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ทำแบบนี้ครูรับไม่ได้นะคะ
มันยังไม่เอาเฉลยข้อสอบให้เราเลย
โพสเลยแกโพสเลยแก
เอา
ไหนโทรศัพท์มา
อ่าวันนี้เป็นวันแรกของการสอบปลายภาคนะคะ ภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาภาษาอังกฤษนะคะคุณครูจะแจกข้อสอบก่อนนะคะ
เฮ้ย ทำไมเราไม่ผ่านสักคนเลย ทำไมยายนั่นผ่านคนเดียว แบบนี้ไม่แฟร์เลย
ครูคะหนูขอโทษหนูไม่มีทางเลือก หนูโดนบังคับให้ทำเพราะเขาแอบถ่ายคลิปที่หนูแอบชอบน้องคนนึง แล้วโดนขู่ว่าจะเอาไปโพสต์เฟซให้หนูอายหนูจึงยอมค่ะหนูขอโทษ
เอาเฉลยที่เพื่อนอยากได้ไป
ขออนุญาตค่ะ
รู้ไหมคะว่าทำไมถึงสอบตก ที่ครูสอนมานี่ไม่เข้าใจเลยใช่ไหมคะ ไม่เข้าใจทำไม ไม่ชวนกันมาหาคุณครูให้คุณครูติวให้ ทำไมต้องขโมยเฉลยข้อสอบคะ
หนูเปล่าค่ะ ทำไมครูกล่าวหาหนูแบบนี้
แล้วนี่คืออะไรคะ ครูจับได้ตั้งแต่เธอให้เพื่อนไปขโมยเฉลยข้อสอบในคอมพิวเตอร์ครูแล้วค่ะ งั้นครูจะขอเชิญผู้ปกครองของพวกเราทุกคน
คุณครูคะ พวกหนูขอโทษ พวกหนูผิดไปแล้ว อย่าเชิญผู้ปกครองเลยนะคะ
เอาล่ะ ครูถือว่าความผิดในครั้งนี้ ในการที่พวกเราทุจริตในการสอบเป็นโทษร้ายแรงครูจะทำทัณฑ์บนไว้ก่อน
พวกหนูจะไม่ทุจริตอีกแล้ว ไม่ว่าเรื่องใดๆ พวกหนูสัญญาค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ด้วยนะครับพี่